ครับ สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ติดตามให้กำลังแรงใจ รับเบิ่งรับชมคลิปบันทึกเรื่องราวของชุมชนต่างๆ ในท้องถิ่นดินอีสาน หลังจากที่ได้นำชุมชนหลักมาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องแล้ว ตอนนี้ก็เลยอยากนำเอาเรื่องราวของชุมชนที่เพิ่นได้มีการพัฒนาเติบโตขึ้นเคียงคู่กับตัวอำเภอหรือว่าในพื้นที่เขตปกครอง มีหลายหม่องหลายชุมชนหลายหมู่บ้านครับ เป็นชุมชนเก่าแก่มาแต่โดน และก็เป็นชุมชนใหม่ที่เกิดขึ้นตามสภาพเศรษฐกิจของท้องที่นั้นๆ มื้อนี้เบิ่งอีสานประวัติบ้านตำนานเมือง กะสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนี่มาเบิ่ง และกะฮู้จักกับความเป็นไปเป็นมาของอีกหมู่บ้านหนึ่งชุมชนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในเขตของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ตั้งอยู่บนถนนสายหลักเชื่อมต่อระหว่างอำเภอยางตลาดกับตัวเมืองกาฬสินธุ์ หลายปีมานี้ได้ปรากฏชุมชนเศรษฐกิจใหม่ตามรายทางอย่างแปลกตา ร้านค้าร้านขายตึกแถวได้ผุดขึ้นหนาแน่น มีสถานที่สำคัญที่บ่งชี้ถึงศักยภาพของชุมชน บ่ว่าสิเป็นธนาคาร ธ.ก.ส. โลตัส เซเว่น ตลาดที่มีมาตรฐาน ชุมชนที่กล่าวฮอดกล่าวถึงอยู่นี่ก็คือบ้านโคกศรีครับพี่น้อง เป็นท้องที่ในเขตของอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ เหลียวเบิ่งดูพี่น้อง สองฟากฝั่งทางเป็นที่น่ายินดีและกะสะอื้นสะออนกับพี่กับน้อง ได้เห็นสภาพเศรษฐกิจของชุมชนเพิ่น แต่ก่อนนะครับ สัญจรไปมาผาดผ่านถนนหนทางเส้นนี้อยู่เป็นประจำ บ้านโคกศรีนี่ก็สิเป็นหมู่บ้านนะครับ ปกติธรรมดาตามรายทางนั่นแหละครับ แต่ว่าต่อมาบ่จักกี่ปีนี่ครับ ก็กลายเป็นชุมชนเมือง ควบคู่ไปกับโตอำเภอยางตลาดล่ะครับ บ้านโคกศรีแต่ก่อนอยู่ในเขต ของตำบลอุ่มเมา ในช่วงปีพุทธศักราช 2532 บ้านโคกศรีได้มีความเจริญทั้งด้านสาธารณูปโภคและกะทั้งด้านเศรษฐกิจ ประกอบกับพี่น้องราษฎรในชุมชนในพื้นที่ ตื่นโตในการพัฒนาท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง เพิ่นก็จังได้เสนอขอจัดตั้งสุขาภิบาลไปยังกระทรวงมหาดไทย จนได้รับการพิจารณาให้จัดตั้งเป็นสุขาภิบาลโคกศรีขึ้น ที่อยู่ในเขตการปกครองของอำเภอยางตลาด ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2534 และประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่109ตอนที่ 53 ลงวันที่ 22 เมษายน ปีพุทธศักราช 2535 ในตอนแรกระยะแรกนะครับก็ยังท่านใดมีสำนักงาน เพิ่นก็ได้ขออนุญาตตั้งสำนักงานอยู่ที่ว่าการอำเภอยางตลาด เพื่อเป็นสำนักงานชั่วคราว จากนั้นก็ได้มีการย้ายสำนักงานนะครับไปตั้งที่สภาตำบลอุ่มเมาในเขตสุขาภิบาลโคกศรี เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2537 เป็นที่ปฏิบัติงานประจำ จนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน อยู่ต่อมาเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2541 สุขาภิบาลโคกศรีก็ได้ รับยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลตำบล ครับพี่น้องนี่คือ ชุมชนบ้านโคกศรีครับซึ่งเป็นพื้นที่ในเขตของตำบลอุ่มเมา อำเภอยางตลาดแต่ก่อนครับแต่ว่าตอนนี้เพิ่นได้ รับยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลตำบลโคกศรีแล้วครับ นี่แหละคือความ เจริญ และก็การพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองสมัยนี้ยุคนี้นะครับ เร็วไวครับพี่น้อง ผ่านมาบ่กี่ปีตอนนี้ก็กลายเป็นชุมชนเมือง ที่มีความเจริญควบคู่ไปกับ ตัวอำเภอหรือว่า ตัวชุมชนหลักๆครับ ก็เลยอยากนำเอาบริบทชุมชนและก็เรื่องราวของเพิ่น มาบันทึก ไว้ใน YouTube และก็เว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ครับได้พามาเบิงมาชมบริบทของชุมชนโคกศรีแล้วกะ สิได้ลาพี่ลาน้องไว้พบไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าสิเป็นบ้านใดเมืองใดกะคอยพบคอยพ้อกันอีกที่หนึ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ